สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องลงท้องลอยท้องนาแล้วพี่น้องนะ มาหาปลาพี่น้อง หาอยู่หากินนี่ไม่ใหญ่แกมาขุด ขุดปู พี่น้องบรรยากาศท้องไรท้องนา เนี่ยเนาะหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ เอาไว้กินยามแลง อ่ะพี่น้องมาดูกันว่าจะได้ปลาอะไรกันไหม ไม่ใหญ่กันมาขุดปู ปูนา ไปดูได้ยัง ได้ไหมล่ะไม่ใหญ่ อืม มาปูให้จับกิน
ยังไม่เล็ก
ได้เดี๋ยว มาดูปลา มีไหม ภูมิใจอย่าลงไปย่ำลูก
โอ้ยเกือบแม่ถอดเกือบออกมาสิ
นี่เป็นปลาซิวพี่น้อง ซิวปลาปลาหมอ
น้องพี่ เฮ้ย
ปลาหมอ
ตุ่มดูดิ
ปลาเข็ง ซิวหน่อยพี่น้อง
ปลาซิวขึ้นบก
โอ้โหโห
ทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะมาพี่น้องมาเอาปลาข่อนมาหาปลาไปมกค่ะมื่อนี้ น้ำเริ่มบกหลายแล้วเหลือซ้ำนี่แหละนกมาเก็บกิน
นี่พี่น้อง
หมดแล้ว ใส่ถุงมือต้นให้สิ
เราจะไม่ทันนกพี่น้อง
ดูแค่นี้แล้ว
พอได้เอาไปมกพี่น้องตัวเล็กๆ
เออใส่ถุงมือ ถุงมือก็เลยกินตัวอีกแล้ว
อย่าเล่นให้มันเปื้อนมากนะภูมิ
โอ้ลงไปแล้วเอ้าจะเพิ่งลงไปเหยียบให้แม่เอาปลาก่อน มันก็เขาห้อยตีนลูกตัว
อย่าเพิ่งลงไปภูมิ
โอ้ยน่ะ
แม่สอนปลาก่อน
เบิ่งเบิ่งมันเลย
มาดูพี่น้องว่าจะได้ไหม ปลาเยอะอยู่พี่น้องน้ำมันแห้งแล้ว พอเลยจับง่ายอยู่พี่น้องปลาซิว
ปลาซิว ไปมก <laughs> ปลาซิวปลากระเดิด
เอาไปมก
แกนตัวอย่างกระดึกกระดึกตามบักลายเลย
นั่นแหละปลาอย่าเพิ่งลงไป
อย่าเพิ่งลงไปเหยียบ
อืม ลังเลยเกลือ
พอได้ไปมกพี่น้อง
เอาปลาออก
พอแล้วแกเกือบได้ปลาตัวบักง่ายหรือจับได้ปลาตัวบักง่ายได้ปลาแกน เก็บจับจับ
บรรยากาศ
มันดี
พี่น้อง เริ่มเข้านาแรงแล้ว
เฮ้ย
พอเข้านาแรงก็อย่างนี้แหละพี่น้อง
ใจไม่ต้องเอาขาเกือบลงมา
พอได้ไปมกพี่น้อง
พูดใจ ต้องแม่
พี่น้องวิดน้ำสักหน่อย เบิ่ง พอได้เอาไปมกพี่น้อง
ตรงนั้นมีปลาตัวใหญ่ด้วย
ปลาซิวเยอะ
พ่อ
ได้ จับปลาซิว
มามันมา
พี่น้องพอได้
มา
เอาไปมกกินนะพี่น้องเนาะ
การจับปลาซิวตรงนี้เลย
กินตอนเย็น มกเนาะ
เราจับปลาซิวไว้
ใส่
เฮ้ย
ใบตอง มกใส่ใบตองแซ่บๆพี่น้อง มีแต่ปลาซิวพี่น้องซิวน้อยหน่อย
เราจับปลาซิวตรงนี้
โอ้ซิวพี่น้องปลาซิวปลากระดี
จังไรดีล่ะ ขอตาเดียวได้ปะแกน
จับ มันมีจับตัวใหญ่
ไป
มีตัวใหญ่ไหม พี่น้อง ปลาซิว ซิวเต็มเลย
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ซิวหน่อยพี่น้อง
ต่อไป
เจอปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะ
นี่พี่น้อง
ไม่ปลาตัวใหญ่ตรง
ตัวงามๆ
ก็ได้ไปนก
นั้นดู ลาลาลา ลาลาลา ลา
เอาไปหมกกิน
กินให้อร่อยอร่อย
อืม
มาเลือดออก
อืม มันพันเก่า
จะเส้นกันเส้นเส้นตาพี่นะ
นาวเปื่อนหมดเลยภูมิ
ฮะอีเม ขโมยแม่บอกว่าจะไปซื้อกับข้าวให้บอกได้ซื้อกับข้าวให้อะไรโดนแม่อีแม่ลานไปหากา ไปจมมา
พี่น้องบรรยากาศ
เดินไปเดินมาก็ลงในนาวัว
เด็กหน่อยก็นกใหญ่ เล่นขี้ตมนี่ชอบเลย
แล้วก็อยู่ตรง ก็เต็ม
ปลานี่
แล้วก็ แม่บอกว่าให้ไปซื้อกับข้าว
ใช่ไก่ผิด ปลาหัวสองสามบาทนี่
บอกแล้วว่าจะไปซื้อ
ลองดู
มันเอาแสบมากแต่แล้ว
มันโดดออก เนี่ยเออ
เต็มเลยพี่น้องซิล
คุณโจนั้นเลยนะเอียกระบิกกันหนูจะข้างหลังเลยข้ามัน
โอ้ย
พี่น้อง
เลยจ้ะ
ซิวสมงามเลย
ปวดหัวก็อึดอัด
โอ้ยถอดให้ยังมันฮ้อน
อึดอัด
ก็ไม่สบาย
ทำให้อืม
นะ
เย่เย่เย่ไปได้
ไปปะเขาอ่ะ
มองมองมอง
โอ้ยภูมิใจ
มาเจอขนนกอีกแล้ว
นี่
ไม่ใช่แบบนี้นี่แบบนี้
อืมตัดตรงนี้
มามา
โอ้บาทนี่
มา
<laughs> หลายเลย
พ่อกับแม่ของคนละคน
ได้หลายมกแล้วพี่น้อง
เออ
เยอะแยะ
อืม
ไปกันบิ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 นบนฟ้ามอง บนผิว โอ้โอ้โอ้มองมองมา
หลายแล้วมีแต่ปลาซิว
ไกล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 
หลายแล้ว โอ้โห จะโดดออก
แต่ตัวเล็กเออ เราพักผ่อนบนนี้ก่อนไหมคุณดำดิ่งตรงนี้
นี่พี่น้อง
เออเออ
ต้องไปล้างกับบ้านอีกทีหนึ่ง
คุณมาพักผ่อนบนนี้ก่อนเร็ว
นี่ผลงานพี่น้อง
คุณกันก่อน เดี๋ยวพี่กินก่อนบนนี้
โอ้ แต่ปลาซิว เป็นมกแซ่บๆพี่น้อง แล้วครับพี่น้องกลับบ้านแล้วพี่น้อง ได้ไปมกแล้วครับ มาดูผลงานกันพี่น้องนี่ นี่ ครึ่งถังเลย ก็ใครดูในเนี่ย
โอ้โห
เนาะ
ปลาซิวปลาเข็ง
ล้างมือล้างตัวพักผ่อนก่อนไหม
โอ้ได้นี่
เด้อพี่น้อง
บ่ที่จะไปเข็งหน่อยก็ปลาซิว ไปเข็งก็ไม่ให้ปลาแดก ทุกสภาพ เปียกเมิดมาเมิด มาแล้วเร็ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้อง
เตรียมเชือก
นี่พามาหาอยู่หากินบ้านๆพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
กันเลยคน
สวัสดีกันแล้วเด็กน้อย
สวัสดีค่ะ
ไหนอีกคนหนึ่งพุ่ม สวัสดีครับก่อนเร็วกลับบ้านแล้ว เล่นสนุกเลยเพื่อนหมดเลยสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วครับ
กลับมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ